อ้าวซานต้า มี angel ด้วยนะคะ ตอนนี้เพื่อนสาวเรากำลังแชร์แบบว่าถ่ายรูปกับรถซานต้าอยู่นะคะทุกคน
ได้ได้ไปก่อนเลย
ตื่นเต้นกว่าเด็กอีกสัว <laughs> โอ้โหมีเด็กๆน่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะไปร้องเพลงนะคะ อยู่ตรงนู้นเนาะ เดี๋ยวเราจะตามน้องๆไปนะคะ คนเยอะมากวันนี้ ไฟเปิดแล้วนะคะ ทุกคนไฟเปิดแล้ว
ไอ
อะ
เฮ้ยเขามีเขามี
เธอแต่ฉันใช้ซัมซุงเด้
ไม่ไม่ของเขามันไอ้
นี่นะคะ เรามาเจอดูเด็กๆร้องเพลงนะ คนเยอะมาก ไม่ได้ไปดูนะ เธอสองคนนั้น อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้แหละ
เอาแต่ละคน
วันนี้นะคะ เป็นวันอาทิตย์เนาะ แต่เขาเปิดนะทุกคน ไฟ ไฟกำลังเปิดนะ
วันแรกที่
ระวัง
วันแรกที่มันเปิดเขาถามเขาเป็น
เปิดทุก อ๋อฮะ เป็นวันอาทิตย์นะคะ เฉพาะ เฉ เฉพาะช่วงนี้เนาะ ช่วง ช่วงคริสต์มาสนะคะ ทุกคน ไม่ได้แบบว่าเปิดตลอดนะ เพราะว่าปกติ
อาทิตย์สุดท้ายของเดือน November จนถึงอาทิตย์สุดท้ายของเดือน
อือฮึ
December
อื
เพราะว่าให้
ม
ช้อปปิ้งของขวัญปีใหม่
อ่าฮะ
คริสต์มาส
อ่าฮะ คนเยอะมาก ตาแตกค่ะทุกคน ตอนนี้เขาปิดถนนนะทุกคนเนาะ นี่เขาปิดถนนนะคะ เขาอาจจะเดินขบวนพาเหรดป่ะเมื่อกี้ที่เราเห็นจากตรงนั้นน่ะ ที่เขาร้องเพลงอ่ะเธอ แล้วเขาก็จะเดินไปตรงนี้แน่เลยอ่ะ อุ้ยงั้นรอดูตรงนี้ก่อนนะ ถ้างั้นอ่ะ เลิศมากค่ะ วิวดีดี อันนี้เราสั่งมันหวานมากินนะคะ
นี่มันหวานเหรอ อันนี้มันหวานนะ มันหวานไง มันมีขบวนนี่นา
ใช่ไงก็ถึงบอกนี่ไง ก็ถึงบอกไงว่าเราตัดสินใจถูกแล้วที่มานี่เนี่ย เธอคนเต็มแล้วเธอเข้าไม่ได้หรอก ตอนนี้เขาเริ่มขบวนแล้วนะคะทุกคน จะไปถึงตลาดคริสต์มาสไหมฉันวันนี้ ตัวลังมากเลยอะ ใช่ พี่มามายืนอยู่ข้างพี่ไหม
มาเข้ามาเข้ามา โอ้สปอตไลท์
เออใช่พี่ถึงบอกไงว่าสปอตไลท์มันส่องมา
เริ่มเย็นแล้วเนี่ย มา
ไม่เพราะว่า
สวยมากแสง
เพราะว่าเพราะว่าพี่เอาเยื้องๆมาไง
ชนะค่ะ เรื่องแสงเรื่องวิวอ่ะ ยกให้เขา
เอ๊ะเอ๊ะฝุ่นลุก ฝุ่นลุกยาวแล้วยาว อ่ะ
ให้เกียรติสถานที่เขา
อ่ะ เอาลุกลุก ไม่จัดหน่อยเหรอ
แต่ละคนดิเดิน
เออ มาดื่มอะไรร้อนๆนะคะ เป็น ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวคริสต์มาสอย่างเงี้ยเขาจะดื่มกลูไวน์นะคะ ทุกคนเป็นไวน์ร้อนนะคะ มันจะมีทั้งแบบเป็นไวน์แดงแล้วก็ไวน์ไวน์ไวน์ขาวเนาะ เย้ ถ่ายรูปกันใหญ่เลย <laughs> ตอนนี้ขบวนก็จบแล้วนะคะ เดี๋ยวสถานีต่อไปนะคะ เราจะไปที่ตลาดนัดคริสต์มาสค่ะ ตอนนี้คนก็เริ่มเก็บไอ้ไอ้ที่บังทางออกแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะปล่อยให้รถแทรมวิ่งได้แล้วแหละเนาะ ตอนนี้ไฟสวยมากเลยค่ะทุกคนเห็นไหม
ขอวิดีโอก่อน
หนาวหนาวหนาวฉันนี่ tourist ของแท้เลยนะเนี่ย ไฟสวยมาก เพื่อนฉันอยู่ไหน
อันนี้ถ่ายอยู่เหรอคะ
ถ่ายอยู่ โอ้ยหอมหิว อือดูดิ
ไม่ อันนี้ไม่ใช่กลิ่นบอล
วิ่งอะไรมาราธอนเหรอ
ของมหาลัยแบบน่าจะไม่เป็นกิจกรรมของซูริกป่ะคะแล้ว
มาถึงแล้วนะคะที่สถานีเบนวูฟเนาะเรามาดูตลาดนัดคริสต์มาสกันค่ะทุกคน เออเหมือนนัดกันมา ทุกคนใส่รองเท้าขาวหมด
เราสองคนใส่หมวกชมพูด้วยนะ
เออ
ใช่เลย
แล้วนี่หมวกชมพู แล้วแจ็คเก็ตดำกันทุกคนเลย นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปข้างในตลาดกันเนาะ คนก็เยอะอยู่เนาะ นู่นไงต้นคริสต์มาสอยู่ข้างหน้านะคะทุกคน ถ่ายกันค่ะถ่ายกัน คนเยอะมาก ตอนนี้สู้ไม่ไหวนะคะ คนเยอะมาก จะกินจะดื่มทีต้องต่อแถวยาวมาก ก็เลยจะไปที่อื่นแทนนะคะทุกคน เดี๋ยววันหลังมาใหม่ คือเนี่ยดูดิ
ถ่ายนะเดี๋ยวนั่งดูเดี๋ยวขอคลิปด้วย
ใครมีภาพตั้งขอนะฉันถ่ายภาพ
นี่ตรงนี้ก็สวยรถกำลังสวย
โอ้ยเนาะ อันนี้นะคะเป็นตลาดคริสต์มาสนะคะ อยู่ที่สถานีรถไฟ Zurich นะคะทุกคน ตรงที่ตอนนี้ตลาดคริสต์มาสเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าเรากำลังจะเดินไปที่อิลูมินาเรียมนะจ๊ะ ก็คือ สวยค่ะ ตรงนั้นจะโชว์ไฟ นี่นะคะถึงแล้วอิลูมินาเรียมจ้า อยู่ด้านหน้าเรานี่ค่ะ อยู่ด้านหน้าเราตรงนี้นะคะ เข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเจอนี่ละค่ะ ไฟสวยๆที่อยู่ด้านหน้านะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะคะ เนี่ยสวยมาก เธอดูสิ ข้างในนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นเหมือนตลาดเล็กๆนะคะ แล้วก็มีไฟ
Oh, okay.
ขนมปังร้อนมากค่ะทุกคน <laughs> ไปจ้าแป๊บหนึ่ง